Love Story เพราะรักคือเธอ โดย ลิลลี่สีเลือด Love Story เพราะรักคือเธอ ขออีกหนึ่งวันให้ฉันได้อยู่กับเธอ บทที่หนึ่ง นับดาวลุกขึ้นนั่ง ส่ายหน้าไปมา รู้สึกมึนคล้ายยืนอยู่บนเรือลำเล็กที่กำลังลอยฝ่าคลื่นขนาดยักษ์ ใช้นิ้วกดตรงขมับ นวดเบาๆ เพื่อไล่อาการมึนออกไป แม้ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก แต่ก็ทำให้เธอตื่นตัวขึ้นได้บ้าง บ้าชะมัด เจ้าพวกนั้นต้องแอบแกล้งผสมเหล้าแรงๆให้เราดื่มแน่ แบบนี้ต้องจัดการเช็คบิลรายตัวซะแล้ว นึกแล้วอยากเขกหัวตัวเองแรงๆ นับดาวเชื่อว่าเธอถูกเพื่อนร่วมงานมอมเหล้า แต่จะพูดแบบนั้นทั้งหมดคงไม่ได้ เพราะเธอเองก็ผิดที่เล่นดื่มไม่ยั้งเหมือนกัน ดื่มเสียจนเมาไม้ไม่ได้สติ ดื่มจนหมดสติไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบนี้ ไม่รู้ว่ากลับมานอนบนเตียงได้ยังไงนะยายดาว เตียงเหรอ เตียงใคร เมื่อตั้งสติได้พอสมควร นับดาวพบว่าเธอกำลังนั่งอยู่บนเตียงขนาดใหญ่ที่แสนจะนุ่มสบาย แต่สัมผัสนั้นกลับไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ลองมองดูรอบตัว นับดาวรู้สึกตื่นตากับห้องที่เต็มไปด้วยสีชมพู ทั้งผนังและของตกแต่ง ดูหวานแหววมาก ภายในห้องมีกลิ่นหอมหวานของขนมลอยอบอวลไปทั่ว ที่นี่ที่ไหน แล้วอะไรกันเนี่ย ห้องนอนสีชมพูหวานแหววแบบนี้ น่าขนลุกชะมัดเลยอะ เฮ้ย หรือว่า ไม่รอช้า เมื่อเห็นว่าเธออยู่ในห้องที่ไม่คุ้นเคย นับดาวรีบก้มมอง สำรวจทั่วเรือนร่างของตัวเอง เฮ้ย ได้แต่ถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีที่เธอยังแต่งตัวเรียบร้อยอยู่ เมื่อลองลูบๆคลำๆ ก็พบว่าไม่น่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น นี่เธอเมามากจนเข้ามาอยู่ในห้องนอนของใครกันนะยายดาว บ้าชะมัดเลย เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน พยายามสูดลมหายใจลึกๆ เรียกสติกลับมา คิดย้อนไปถึงเรื่องเมื่อคืน แต่ดูเหมือนภาพสุดท้ายในความทรงจำ คือตอนที่เธอนั่งดื่มเหล้ากับทีมสืบสวน เลี้ยงฉลองที่ปิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดโหดได้นั่นเอง ตอนนั้นเราก็นั่งดื่มอยู่ข้างเจ้าภาพนี่นา เธอนึกไปถึงพาลัน ลูกพี่ลูกน้องและคู่หูในการทำงาน ซึ่งคอยเติมเหล้าให้เธอและชวนคุยหัวเราะเฮฮา นับดาวตั้งสติ เธอพยายามทบทวนเรื่องราวต่างๆ ก่อนจะลองค้นกระเป๋ากางเกงเพื่อหามือถือ แต่ก็พบว่าในตัวของเธอไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ไม่ว่าจะกระเป๋าเงินหรือโทรศัพท์มือถือ นี่มันเรื่องบ้าอะไร มือถือกับกระเป๋าตังก็ดันมาหายไปอีก แล้วจะติดต่อหาเจ้าภาพได้ยังไง ยิ่งนึกยิ่งรู้สึกปวดหัว อยากกรีดร้องให้ดังลั่นห้อง แล้วนายหายไปไหนนะเจ้าภาพ จะว่าสูญเสียความทรงจำก็ไม่ใช่แบบนั้น เธอไม่ได้ถูกทำร้าย ไม่ได้หกล้มหัวฟาด แต่ที่จำอะไรไม่ได้เลย น่าจะมาจากการที่เธอดื่มเหล้ามากเกินไป พลาดท่าเสียที โดนไอ้เจ้าพวกนั้นมอมเหล้าเสียได้นะยายดาว ที่นี่อาจจะเป็นห้องของเพื่อนของเพื่อนเจ้าพวกนั้นก็ได้มั้ง นับดาวพยายามนึกในทางที่ดี ว่าบางทีห้องที่เธออยู่อาจจะเป็นของเพื่อนของใครคนใดคนหนึ่งในทีมสืบสวน หากลึกๆแล้วในใจเธอรู้ดีว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน
Sample complete. Ready to continue?